สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับได้เวลามาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 28 ของฤดูกาลนะครับก็มีอีก 2 คู่สุดท้ายในช่วงกลางสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันซึ่งก่อนจะได้พูดถึงเรื่องของไฮไลท์หลังเกมสถิติอย่าลืมนะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับก็จะมีสรุปเรื่องของ Team of the Week ด้วยนะครับสำหรับนัดที่ 28 ใครติดโผกันบ้างเพราะว่าหลายทีมโชว์ผลงานได้ดีโดยเฉพาะผู้เล่นของระยอง FC ก็เชื่อว่าจะติดใน11ตัวจริงที่ผมจะจัดไว้ร่วมกับทางแฟนโทปี้แน่นอนนะครับส่วนช่วงท้ายก็จะมีข่าวเรื่องของคดีประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลบ้านเราก็คือคดีล้มบอลนะครับเป็นการตัดสินครั้งแรกเลยที่ออกมาตั้งแต่วงการฟุตบอลไทยมีข่าวพวกนี้ก็เป็นข่าวที่บอกว่าจริงบ้างไม่จริงบ้างเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างวันนี้นะครับทำให้เห็นกันแล้วเป็นรูปธรรมนะครับว่าเรื่องพวกนี้มีอยู่จริงและผมก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าหลังจากนี้ต้องทำยังไงกันต่อสำหรับคนที่ดูฟุตบอลเข้าใจดีแต่คนที่ไม่ได้ดูหรือกำลังอยากจะดูฟุตบอลไทยเขาจะคิดกับเรื่องนี้อย่างไรถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูไฮไลท์2คู่ที่ผมนำมาฝากกันก่อนครับเริ่มต้นที่เกมคู่ระหว่างนครราชสีมาอันดับ9เปิดบ้านรับการมาเยือนของตราด FC อันดับ15ซึ่งตกชั้นไปแล้วนะครับเสียตัวจริงของทั้ง2ทีมโคราช 4-2-3-1 ประตูเป็นแซมมวลปอคันนิงแฮมก็ได้โอกาสลงแทนที่ของธนชัยหนูราชส่วน4กองหลังครับแบ็กซ้ายอดิศักดิ์หานเทศแบ็กขวาเนี่ยเป็นเดชาสร้างดีคู่เซนเตอร์เฉลิมพงษ์เกิดแก้วกับณัฐพงษ์สายริยามิดฟิลด์ตัวรับนฤพลอารมณ์สวะกับเดนิสวิลานูเอวา3ตัวรุกด้านบนครับซ้ายเป็นอามาดูออตตาร่าขวาเจสซี่เคอร์แรนตรงกลางหน้าต่ำนะครับใช้บริการของจีดี้คันยุกแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเดนิสโมริโลส่วนตราด FC 4-3-3 ประตูเป็นทศพรศรีเรือง4กองหลังครับแบ็กซ้ายสถาพรแดงศรีแบ็กขวาเนี่ยเป็นพรศักดิ์ป้องทองคู่เซนเตอร์อามานี่อากินาโดจับคู่กับทางจูเนียร์โลเปสส่วน2มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับสรรเสริญลิ้มวัฒนะกับทางเกรียงไกรพิมพ์รัตน์ตัวรุกถอยริคาโดซานโตสลงมาแล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยเป็นพรปรีชาจารุนัยปีกขวามงคลทศไกรแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นโจนาธานเฮสครับคู่นี้เจ้าถิ่นก็ขึ้นนำ 1-0 นาที 42 นะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกเมื่อจิดี้คันยุคเนี่ยเปิดให้กับณัฐพงษ์สายริยาเติมขึ้นมาหม่งเข้าไปและจากนั้นครับนาที 79 บอลต่อเนื่องครับจากลูกสูตรเตะมุมจิดี้คันยุคคนเดิมก็กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปบอลเนี่ยเลยแนวรับของตราดไปหมดครับแต่ว่าทศพรศรีเรืองรับบอลลูกนี้พลาดแล้วฉลับไปเข้าทางของเดนิสบูริโล แปเข้าไปง่ายๆครับประตูที่ 19 ของดาวยิงชาวบราซิลในฤดูกาลก็ปิดท้ายให้นครราชสีมานั้นชนะไป 2-0 สถิติหลังเกมแม้ว่าเจ้าบ้านจะครองบอลน้อยกว่านิดหน่อยแต่โอกาสจบเนื้อเน้นๆครับมากกว่าขาดลอยเลยครับ 22-13 ครั้งแถมทั้งคู่ยังสู้กันที่เกมด้านข้างขยันเปิดจริงๆนะครับ AR ก็ครอสบอลเข้าไปลุ้นก็อย่างว่าแหละครับกองหน้าเล่นลูกกลางอากาศดีทั้งคู่ตัวเลขเนี่ยเลยสูงถึงคนละ 20 ครั้งรวมถึงการเลี้ยงเดี่ยวแบบตัวต่อตัวครับก็ถือว่าตาต่อตาฟันต่อฟันบวกกัน2ทีม90 ครั้งพอดีแบ่งเป็นโคราช 48 แล้วก็ตราด 42 ครั้งสวัสดิ์แคทเล่นในบ้านก็ยังเชื่อขนมกินได้นะครับแล้วเกมนี้เป้าหมายคือชนะพวกเขาก็ได้3แต้มทำได้สำเร็จซึ่งถือเป็นการฉลองการต่อสัญญาให้กับทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นที่จะอยู่คุมทัพต่อไปอีก1ซีซั่นจากนี้เหลือ2เกมครับไปเยือนโปลิสเทโรและก็กลับมาเล่นในบ้านนัดสุดท้ายเจอกับการท่าเรือน่าดูชมครับมาถึงตรงนี้พลังจากแฟนบอลโคราชปล่อยมันออกมามาเชียร์ที่สนามครับเสียงของคุณเนี่ยสำคัญสำหรับทีมแน่นอนส่วนตราด FC ที่ตกชั้นแล้วตอนนี้ก็เล่นแบบตัดตัวครับเลือกเลยสำหรับซีซั่นหน้าว่าใครจะได้ไปต่อสำหรับการเล่นไทยลีก 2 ซึ่งอีก2เกมที่เหลือไปเยือนสมุทรปราการและก็เล่นในบ้านนัดสุดท้ายกับราชบุรีก็สำคัญมากทางใจครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ใครจะไปเชื่อครับจะจบซีซั่นอยู่แล้วตราดเนี่ยยังไม่เคยชนะใครในบ้านเลยครับก็เป็นว่าเกมสุดท้ายเชื่อว่าเปิดหน้าวัดแน่ครับยังไงแฟนบอลก็เข้าไปเชียร์กันหน่อยนะครับถือเป็นการไว้ลายก่อนตกชั้นส่วนอีกคู่หนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับ2เปิดบ้านพบกับแบงคอกอันดับ5ตัวจริงทั้ง2ทีมปราสาทสายฟ้า 3-5-2 ประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน3กองหลังธินกรอสุรินทร์อภิวัฒน์ง่วนลำหินแล้วก็พันสายเหมวิบูลย์วิงแบ็กซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กขวานฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดม3กองกลางเป็นหน้าที่ของรัตนากรใหม่คามิแบรนดอนโอนิลแล้วก็สุภโชคสารชาติขณะที่ศูนย์หน้า2คนไมคอนจับคู่กับทางสุภชัยใจเด็ดครับส่วนแข้งเทพ 4-3-3 ประตูเป็นไมเคิลฟาวเคสกาแบ็กซ้ายพิรพัฒน์โนชยาแบ็กขวาทริสตองโดเซนเตอร์ขาดตัวหลักทั้งเอเวอร์ตันและก็มานูเอลทอมเบียนะครับก็ใช้งานของพุทธินันท์วรรณศรีกับทางมิก้าชูนนศรีแทนส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวรับเป็นฮาจิเมะโฮโซไกกับวิสรุตอิมอุระตัวรุกเป็นปกเกล้าอนันต์และก็สามประสานแดนหน้าซ้ายวันเดอร์ลุยส์ขวาเป็นเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าณัฐวุฒิสุขสุ่มผลปรากฏว่าคู่นี้กับเจ้าถิ่นยังฟอร์มร้อนแรงครับชนะไปได้ 2-0 ก็ได้ประตูจากลูกโหม่งของสุภชัยใจเด็ดตั้งแต่นาทีที่ 9 แล้วก็จักรพันธ์แก้วพรหมตามซ้ำลูกโหม่งของซามูเอลโรซาเข้าไปอีกในช่วงนาทีที่ 94 ก็ทำให้แซงการท่าเรือกลับขึ้นไปรั้งอันดับ 2 อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทิ้งห่าง 2 แต้มครับยังมี head to head ดีกว่าอีกด้วยนะครับเหลือโปรแกรมอีก 2 นัดจะปิดฤดูกาลส่วนหลังเกมครับสถิติน่าสนใจมากเพราะว่าเจ้าถิ่นไม่เน้นครองบอลครับรอจังหวะดักตัดบอลตามสไตล์ถนัดของอเล็กซานเดรกามาซึ่งก็ได้ผลครับเพราะว่า intercept บอลได้ถึง 18-4 ครั้ง ปล่อยให้ BU เนี่ยเปิดเกมถึง 71-29 49% แต่โอกาสยิงก็ยังทำได้ดีกว่านะครับสำหรับบุรีรัมย์ 13-12 ครั้งแล้วก็ยิงเข้ากรอบถึง 9 ครั้งส่วน BU เนี่ยเข้ากรอบเพียงแค่ 4 ครั้งซึ่งแต่ละครั้งของการสวนกลับเกม transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกถือว่าลูกทีมกาม่าทำได้ดีมากครับบุรีรัมย์ก็ชนะแบบ outclass ก็ทำได้ดีกว่าชัวร์กว่าและ character ชัดเจนกว่าครับ3แต้มเกมนี้ทำให้แซงการท่าเรือเพิ่มอีก2แต้มแล้วก็การันตีจบ2หรือ3แน่นอนแล้วนะครับอันดับตอนนี้แต้มเนี่ยห่างจากเชียงรายที่4รวมถึง head to head ก็ดีกว่ากวางโซมหาภัยด้วยอีก2เกมที่เหลือนะครับจะเจอกับทาง PT ประจวบแล้วก็เปิดบ้านเจอกับโปลิสเทโรเป้าหมายของลุงเนวินชัดเจนนะครับ6แต้มเต็มนี่แหละครับบุรีรัมย์อย่างที่ผมบอกไว้นานแล้วนะครับเขาชัดเจนพูดจริงทำจริงแม้ว่าไม่ถึงแชมป์แล้วตามเป้าหมายหลักแต่เป้าหมายรองต้องใกล้อันดับ1ให้มากที่สุดเพราะนี่คือศักดิ์ศรีครับส่วนแบงคอกยูไนเต็ดเกมนี้ไม่มีเอเวอร์ตันที่ติดโทษแบนแล้วก็มาริเอลทอมเบียที่ไปเฝ้าภรรยาคลอดลูกส่วนไม้เด็ดอย่างวันเดอร์และก็เฮเบตตี้เจอปิดตายหมดเลยครับนฤบดินทร์กับศศลักษณ์นี่เก็บเรียบทำให้สถิติยังคงอยู่ครับคือ BU ไม่เคยบุกมาเอาชนะปราสาทสายฟ้าได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาก็เท่ากับว่าเป้าหมายติด1ใน3นี่เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับแข้งเทพก็ไม่ทันนะครับต้องลุ้นจบที่4ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องยากอีกฉะนั้นโฟกัสไปเลยครับหลังจากนี้บอลถ้วย FA ครับที่สำคัญมากสำหรับ BU เพราะนอกจาก trophy ที่อยากจะได้ประดับตู้สโมสรก็ยังได้สิทธิ์ไปเล่น AFC Champions League 2022 ในรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับส่วนทีมยอดเยี่ยม Fantasy Team of the Week ของ Fantopy นะครับระบบการเล่นเนี่ยเป็น 3-4-3 ก็ถือว่าทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางทำผลงานยอดเยี่ยมกันหลายทีมนะครับแต้มรวมกัน77 คะแนนโดยที่ไม่มีการใช้ bonus code super power อะไรทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นคะแนนเพียวๆที่บวกกันทั้งทีมเพียงแค่ 11 ตัวประตูเนี่ยเป็นณัฐพงษ์ขจรมาลีจาก PT ประจวบ3กองหลังนะครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณจากสมุทรปราการซิตี้ยานโตบาสนาจาก PT ประจวบแล้วก็ณัฐพงษ์สาริยาจากนครราชสีมาซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นติดดาว1ใน2จาก11คนนะครับที่กวาดไปถึง9คะแนนจากการเล่นเป็นกองหลังเนี่ยนะครับทำประตูขึ้นนำให้กับทีมได้ด้วยและก็พาทีมเก็บ3แต้มโดยที่ไม่เสียประตูแต้มก็เลยพุ่งทะยานหน่อยครับส่วน4มิดฟิลด์สมคิดชำนาญศิลป์จากเชียงรายยูไนเต็ดอนุชิตเงินบุคคลจากระยอง FC จักรพันธ์แก้วพรหมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็เจริญศักดิ์วงกรจากสมุทรปราการซิตี้ส่วน3ประสานแดนหน้าครับโกชิโอคุโบะนี่คือ1ใน2ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดเหมือนกันนะครับ9คะแนนก็ติดดาวไปส่วนคู่หูแดนบนเนี่ยมีเมธีสารคามที่โชว์ฟอร์มจี๊ดเหมือนกันให้กับมานิมังกรระยอง FC ขณะที่ตรงกลางเนี่ยเป็นบิลโรซีมาจากเชียงรายยูไนเต็ดครับส่วนคดีที่เป็นข่าวใหญ่แล้วผมก็บอกแล้วนะครับว่านี่คือคดีประวัติศาสตร์เนื่องจากว่ามันมีกฎหมายล้มบอลออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องแน่นอนนี่คือคดีอาญานะครับที่มีการอ่านคำพิพากษากัน ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็มีทั้งนักฟุตบอลทั้งผู้ตัดสินมีกลุ่มนายทุนร่วมกัน15รายนะครับหลายคนอ่านข่าวไปแล้วผมคงไม่ต้องอ่านชื่อนะครับก็ไปดูในข่าวแล้วกันแต่เอาเป็นว่าเนื้อหาใจความสำคัญเนี่ย ทุกๆคนนะครับก็ถูกศาลสั่งจำคุก 1-5 ปีนะครับโดยไม่รอลงอาญาคราวนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเนื้อหาใจความของคดีล้มบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พวกเรานั้น เคยพูดคุยกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่นักข่าวรุ่นพี่ของผมในอดีตที่ผ่านมาเขาบอกว่าเรื่องนี้มันผูกพันกับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานและมันผูกพันกับการแข่งขันกีฬาทุกชนิดนะครับอันนี้พูดกันแบบตรงๆไม่ต้องโลกสวยอะไรทั้งสิ้นมันมีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการพนันขันต่อคือวันนี้นะครับสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือว่าการพนันขันต่อสามารถเข้ามาสั่งผลการแข่งขันกำหนดผลการแข่งขันได้นี่คือสิ่งที่สมาคมจะต้องตัดตอนแล้วก็หาทางในการป้องปรามให้ได้หรือว่ากำจัดมันซึ่งถามว่าจะทำได้ 100% ไหมผมว่ายากนะครับจับมือใครดมทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความแยบยลพอสมควรแต่นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของนายกสมยศซึ่งผมขอชื่นชมนะครับหลังจากที่มาดำรงตำแหน่งสมัยแรกตอนนั้นและเขาก็ เปิดคดีนี้ขึ้นมาและก็ต้องชมด้วยนะครับตำรวจกองปราบเนี่ยเขาก็สืบเสาะได้ข้อมูลมาก็ค่อยๆเก็บข้อมูลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดทำแบบเงียบๆเนียนๆเนี่ย มันก็จะมีเคสที่ประเจิดประเจ้อแน่นอนนะครับผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เคยทำข่าวเป็นสกู๊ปพิเศษรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเคยอัดเทปก็คือเอากล้อง GoPro เนี่ยไปไว้ในห้องผู้ตัดสินนะครับ ผมได้ยินข้อความที่ผมบอกได้เลยว่าเรื่องแบบนี้มีอยู่จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะสาวไปถึงต้นตอได้แต่ตำรวจเขามีความสามารถมากกว่าเราเขามีวิธีการในการที่จะสืบเสาะเก็บข้อมูลและก็มีวิธีการในการล่อซื้อเนื้อหาเนี่ยนะครับ กระบวนการตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แยบยลซับซ้อนมากมายนักมีกลุ่มนายทุนมาบอกผู้ช่วยผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ไปจ้างผู้ตัดสินอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะครับในการที่จะช่วยเป่าให้ผลการแข่งขันมันออกมาตามลักษณะของเกมการแข่งขันที่มันจะไปเอี่ยวกับวงการการพนันนักฟุตบอลเองก็มีส่วนในการกำหนดผลการแข่งขันเช่นเดียวกันแต่เนื้อร้ายที่มันน่ากลัวหลังจากนี้ก็คือว่านักฟุตบอลที่เล่นฟุตบอลกับทีมของตัวเองแล้วก็ไปแทงบอลนี่แหละครับเพื่อกำหนดผลการแข่งขันโดยรู้เห็นเป็นใจซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่อันตรายสำหรับวงการและผมมองว่าควบคุมได้ยากมากๆแต่เคสแบบนี้นะครับเมื่อสามารถต่อจิ๊กซอว์ได้ครบ ก็สามารถที่จะเอาผิดได้แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังต่อสู้อยู่นะครับก็ยอมรับในบางส่วนแล้วก็ให้การปฏิเสธในบางส่วนเพื่อที่จะสู้กันต่อไปแล้วก็มีการประกันตัวออกไปนะครับปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนคดีนี้ก็ถือว่ายังคงต้องสู้กันต่อนะครับแต่ที่แน่เมื่อพิพากษามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนคำตัดสินหรือไม่ในศาลชั้นต่อไปแต่ที่แน่ๆนะครับนี่คือคดีที่ผมบอกไว้เลยว่าหลังจากนี้นะครับถ้ามองว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมควรจะทำต่อและไม่ควรทำไปเพียงแค่นะครับเชือดไก่ให้ลิงดูหรือว่าเขียนเสือให้วัวกลัว ทำให้มันถึงต้นตอจริงๆนะครับผมเชื่อว่ามันทำให้วงการฟุตบอลไทยนั้นมันอยู่ในทิศทางที่ขยับแล้วดีขึ้นเพราะว่าหลังจากนี้นะครับคือข่าวนี้มันมาถูกช่วงเวลาตรงที่ว่านี่คือช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับออกมาในช่วงนี้ด้วยกำหนดการของการตัดสินมันเข้าช่วงเวลาพอดีมันเลยทำให้ นี่คืออนาคตของฟุตบอลไทยที่เราอาจจะพึ่งพาได้หน่อยแล้วก็ฤดูกาลต่อไปมันมีความน่ากลัวตรงที่ว่าหลายสโมสรได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มาแล้วก็ขาดทุนพอสมควรนะครับถ้าเราสามารถที่จะป้องปรามเรื่องพวกนี้ได้ ไม่ทำให้คนในกลุ่มของวงการพนันเนี่ยเขาสามารถเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการกำหนดผลการแข่งขันได้มาทำให้ฟุตบอลสะอาดมากยิ่งขึ้นคือผมเนี่ยนะครับไม่ห่วงนะครับคนที่เขาทำแบบนี้หรอกเพราะว่าเขาทำแบบนี้ไปเนี่ยสักวันหนึ่งเขาก็รับผลกรรมที่เขาทำแต่ว่าคนที่เขาทำฟุตบอลโดยบริสุทธิ์ใจนี่นะครับคือคนที่น่าสงสารบรรดานักธุรกิจทั้งหลายที่เขาเข้ามาหวังจะทำให้บอลไทยมันพัฒนาถ้าเขาเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆสักวันหนึ่งเขาก็ต้องถอยครับส่วนอีกมิติหนึ่งที่ผมอยากจะสะท้อนให้ฟังก็คือว่าวันนี้คนที่ติดตามบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่าเข้าใจระบบพวกนี้ดีครับบอลนอกก็เป็นเหมือนกันแต่เนื้อร้ายที่มันต้องตัดทิ้งก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คนในวงการฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เตะบอลด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อผลการแข่งขันเพื่ออาชีพของตัวเองแต่คุณดันเป็นเหยื่อของการพนันขันต่อเพื่อกำหนดผลการแข่งขันเมื่อไหร่ก็ตามที่วงจรนี้เกิดขึ้น ฟุตบอลไทยมันจะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมันจะเป็นเหมือนเพียงแค่การแสดงเพื่อหลอกแฟนบอลแต่วันนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลที่ติดตามบอลไทยมานานเข้าใจว่าโครงสร้างแบบไหนมันเป็นยังไงแต่คนที่กำลังจะเข้ามาดูบอลหรือว่าคนโดยทั่วไปที่ไม่ติดตามกีฬา แล้วเห็นข่าวเนี่ยนะครับก็จะมีคำพูดแน่นอนว่า ก็เพราะบอลไทยแบบนี้ไงถึงไม่อยากดูถึงไม่อยากเชียร์ผมไม่อยากจะเป็นตัวแทนนะครับของคนในวงการฟุตบอลไทยทั้งเป็นสื่อเป็นแฟนบอลด้วยเพราะว่านอกเหนือจากการติดตามทำข่าวผมก็ชอบไปดูบอลที่สนามเหมือนกันก็จะบอกกันนะครับว่าให้แยกแยะให้ถูกต้องนะครับผมก็บอกเสมอว่า บนโลกใบนี้นะครับมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีไม่ดีมันก็มีทั้งขาวและดำแล้วก็เทา ปนกันนะครับให้มันเกิดความกลมกล่อมอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเป็นแบบไหนในช่วงเวลาไหนและสิ่งสำคัญเลยนะครับถ้าคุณรู้ว่าอะไรไม่ดีคุณก็อย่าไปยุ่งเท่านั้นเองเมื่อคุณไม่เข้าไปยุ่ง ส่วนของคนที่อยู่ตรงนั้นมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆแต่แน่นอนครับบางทีมันก็เหนือการควบคุมเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คนกลุ่มนั้นเข้ามาอยู่ในกลุ่มของความสะอาดมันก็จะปนเปื้อนสีดำเข้าไปจนกลายเป็นสีเทาฉะนั้นแฟนฟุตบอลไทยที่เห็นข่าวนี้แล้วนะครับผมก็อยากจะขอให้ทุกคนนั้นช่วยในการขับเคลื่อนนะครับให้ วงการลีกอาชีพในบ้านเราเนี่ยมันสามารถเดินต่อไปได้เพราะว่าลำพังเรื่องของเศรษฐกิจที่มันไม่ดีอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วนะครับเจอพิษโควิด -19 หลายสโมสรขาดทุนเตะข้ามปีกันมายังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีครับและต้องสนับสนุนให้มันมีต่อไป เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ข่าวแบบนี้เนี่ยมันหายไปมันไม่ได้เกิดการทำแบบจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องสิ่งพวกนี้มันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคนกลุ่มใหม่ๆสังคมใหม่ๆเขาก็พร้อมนะครับที่จะใช้เงินเนี่ยวัดใจ กับความสามารถของนักฟุตบอลว่าระหว่างสิ่งที่คุณต้องการไปถึงคืออนาคตจากความสามารถในการเล่นฟุตบอลกับเงินที่มันกองอยู่ตรงหน้าอะไรมันจะแน่กว่ากัน ก็ทิ้งไว้ให้คิดแล้วกันนะครับก็หวังว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันจะเป็นนักเตะผู้ตัดสินแฟนบอล ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ดีนะครับว่ามันไม่มีอะไรง่ายกว่าที่จะได้เงินมาและผมก็รู้ว่าวิธีการแบบนี้มันง่ายกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อวงการพัง คุณก็จะไม่มีอาชีพทำคุณจะไม่มีบอลให้เตะ แฟนบอลก็ไม่มีบอลให้ดูทุกอย่างมันก็ทำลายกันเองนะครับในวงการก็เอาเป็นว่านี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ผมขอชื่นชมนะครับและผมหวังว่ามันจะไปต่อได้คงจะไม่ใช่เพียงแค่เฟสสุดท้ายสำหรับการจับล้มบอลในฤดูกาล 2017 เพราะว่าหลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่ามันก็ยังคงมีอยู่อาจจะไม่ใช่เคสที่ใหญ่มากแต่สุดท้ายแล้วมันมีอยู่จริงครับเรื่องนี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ2ช่องทาง YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน Facebook กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปช่วงเย็นก็จะมีการวิเคราะห์ทีมนะครับความพร้อมทั้งหมดของการแข่งขันนัดที่ 29 นัดรองสุดท้ายของฤดูกาลที่แสนยาวนาน 2020 ถึง 2021 แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ